นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิศ ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
Chef Fest at ราชบุรี เทศกาลอาหารสุดยิ่งใหญ่ที่ยกกองทัพร้านอาหารแสนอร่อย และหลากหลายมาให้ชาวราชบุรีได้ริมรสกันถึงที่ พบกับเซเลบริตี้เชฟชื่อดังเชฟบอสพัฒนพงษ์วงศ์วัน ภายในงานยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปกิจกรรมการแข่งขันทำอาหาร
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิศดอทคอม
และค้นหาสุดยอดจานพิเศษที่จะกลายเป็น Local Signature ประจำจังหวัดราชบุรี จัดเต็มกับมินิคอนเสิร์ตแบบ New Normal เอาใจชาวราชบุรี จากศิลปินชื่อดังโลโมโซนิกอะตอมชนะกัน และแนบอลิน แล้วพบกัน สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ณ ตลาดศรีเมือง จังหวัดราชบุรี อยากชิม อยากรู้ อยากเข้าใจเรื่องราว ร่วมสรรสร้างประสบการณ์ใหม่ไปพร้อมกันได้ที่ Chef Fest at ราชบุรี สนับสนุนโดย ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย